พูดเป็นเห็นทางสำเร็จ ตอนแรกเจเล่แบบตั้งใจมากๆเลยที่จะมาเรียนคอร์สนี้ เพราะว่าอยากพัฒนาอยากที่จะฝึกทักษะด้านการพูดอะไรหลายอย่าง แล้วสิ่งที่ คิด ว่าได้มันได้จริงๆ อย่างแรกเลย คือทักษะที่เพิ่มขึ้นความรู้ที่บางทีเราอาจจะตกหล่น มันเหมือนกับเวลาที่ เราทำงานไปแล้วค่ะ เหมือนเราเป็นภาชนะ ที่มีน้ำใส่ลงไป พอเราไปถึงจุดหนึ่งที่ ลูกค้าก็บอก เอ้ย โอเคแล้ว น้องๆ หรือพี่ๆ ก็บอก เฮ้ย แกเก่ง แกโอเค มันจะเป็นจุดที่ มันอิ่มอะค่ะ มันอิ่มจนเรารู้สึกว่า มันพยอง มันคิดว่าตัวเองเนี่ยเก่ง มันคิดว่า หมู มันคิดว่าทุกงานคือต้องแบบ เหมือนเดิมก็ได้ หรืออะไรอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริง เรารู้ตัวเองอยู่ค่ะ ว่าทุกๆครั้งที่เราทำงานไปปุ๊บเนี่ย จากสายตาที่เขาแบบ โอเคขึ้นเนี่ย มันจะเป็นสายตาที่ อยู่แค่นั้นนะคะ มันก็จะอยู่แค่นั้น ทีนี้เราเลยรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาแล้ว มันเห็นตัวเองแล้ว เราต้องมาทำอะไรสักอย่างให้ภาชนะของเราเนี่ย มันสามารถที่จะรับอะไรเข้ามาได้ไหม มีคำหนึ่งเขาบอกว่าคนที่โชคดีที่สุดคือคนที่ สอนได้ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเป็นคนที่สอนได้ เราต้องสามารถที่จะ เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ต้องเป็นภาชนะที่สามารถจะเติมน้ำเข้าไปอีก ตอนนี้จะเลยรู้สึกว่าภาชนะตัวเองเนี่ย น้ำมันปริ่มมากเลย แต่ข้างล่างเนี่ย มันคือทักษะความสามารถอะไรของเรามันนอนก้นไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เลยมาเพื่อที่จะแกว่ง ให้ อะไรก็ตามที่มันเคยตื่นเต้น เคยรู้สึกแฮปปี้มากๆ เคยรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองแก้ไขสถานการณ์ได้พอสมควรกลับมา ให้อะไรก็ตามที่อยู่ในภาชนะเนี้ยมันแกว่งมันหมุนมันไม่ใช่เป็นน้ำที่แบบมีตะกอนนอนนิ่งแล้ว มันเป็นน้ำที่เรียกได้ว่าใกล้จะเน่า น้ำเน่า น้ำคือน้ำนิ่งคือน้ำเน่า เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้น้ำมันแกว่งตลอดเวลา โดยการใส่ออกซิเจน ออกซิเจนก็คือทักษะข้อมูล อย่างวันนี้ที่มาเรียนมาหาจุดหมายเรื่องการพูด การทำวิทยากร การจะเป็น MC ที่ดีขึ้น เป็นพิธีกรที่ดีขึ้น ตอนนี้กลับคิดว่า จุดที่เราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ง่าย มันต้องผ่านแล้วก็สั่งสมประสบการณ์ มันเลยกลายเป็นแบบว่าได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ พูดแล้วให้คนดูให้คนฟังสัมผัสถึงอารมณ์ของเรา แบบว่าเวลาที่พูดไปปุ๊บ ไม่ใช่แค่โฟกัสตัวเอง แต่ให้โฟกัสคนดู ซึ่งมันเอากลับไปใช้ในการทำงานของเราได้ด้วย เวลาเราพูดอะไรก็ตาม เราต้องสังเกตแล้วก็ดึงอารมณ์เขาให้ได้ บางทีเจเล่อาจจะติดเรื่องของ เนื้อหา ที่ เราเนี่ยได้จากที่อื่นแต่มันไม่ใช่ตัวเรา ทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะเป็นนักพูดที่มีเสน่ห์ ไม่ใช่นักพูด ที่พูดเนื้อหาได้ตรงประเด็นอย่างเดียว แต่ต้องพูด ได้สาระ และได้ความบันเทิงได้อารมณ์และที่สิ่งสำคัญที่สุดคือการได้ใจ เพราะฉะนั้นเจเล่เลยคิดว่าหลังจาก จบคอร์สนี้ไปแล้วก็จะมาเรียนเพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะ สั่งสมประสบการณ์เพราะว่าการเรียนครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้น10 ปีเราต้องเรียนไปเรื่อยๆถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราหยุดเรียนก็คือ ความสำเร็จ ก็จะจบด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าพูดเป็นเห็นทางสำเร็จเนี่ย เป็นคอร์สที่ดีมากๆและเจเล่คิดว่าวันนี้เป็นการนับหนึ่งของการที่เราจะเริ่มพูดเป็น แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าโอเคเราพูดเก่งแต่อยากเป็นคนที่พูดเป็นไม่ใช่เป็นคนที่พูดเก่งอย่างเดียว ส่งต่อ ค่ะ